สวัสดีครับบ้านสวนชมไผ่หวานนะครับกับลุงจุ่นชวนทำสวนนะครับวันนี้ ก็จะพามาใส่ปุ๋ยคอกครับปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยต้นไม้นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับเราก็ พาพามาพรวนดินนะครับพรวนดินแล้วก็คลุมฟางนะครับซึ่งการพรวนดินก็จะ ทำให้ ดินร่วนซุยแล้วก็ รากของต้นไม้นี่สามารถที่จะหาอาหารได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็น้ำเนี่ย จะซึมซับเข้าไปในดินได้ดีนะครับแล้วเราก็คลุมฟางนะครับ คลุมฟางก็เพื่อให้ ดินนี่รักษาความชื้นได้ดีนะครับเพื่อไม่ให้น้ำนี่ระเหยระเหยไปในอากาศ เราก็จะสามารถประหยัดน้ำที่เราลดได้นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะ มาใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ซึ่งปุ๋ยคอกก็ แล้วแต่ ต้นนะครับต้นไม้ขนาดนี้นะครับผมก็จะใส่ประมาณหนึ่งคู่ถังนะครับก็โรยบริเวณ ทรงพุ่มนะครับผมก็จะใส่ประมาณนี้ครับก็ น้ำหนักก็จะประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ ก็จะโรยบริเวณทรงพุ่มนะครับก็ โรย ปุ๋ยคอกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะเอาฟางนะครับคลุม โคนไว้นะครับ ส่วน ต้นที่เราคลุมไปแล้วนะครับต้นที่เราคลุมไปแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องเอาฟางออกแล้วก็โรยปุ๋ยนะครับ เนี่ยครับผมก็โรยไปแล้วนะครับ โรยใส่เข้าไปเลยนะครับบนฟางเลยครับ ก็ใช้มือ ขยับนิดนึงนะครับให้มันลงไป ข้างล่างนะครับ นิดหน่อยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับผมครับ สวัสดีครับ